วิธีแก้การ กระดาษติดข้างในในเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สั่งปริ้นไปแล้วก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ก็ขั้นตอนแรกให้เราปิดเครื่องปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรามาดูด้านด้านหลังของเครื่องนะครับ เปิดฝาหลังดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในนะครับ มันมีกระดาษมาพันอยู่ แกนความร้อนของเรานะครับ ให้เรารื้อชุดนี้ออกมาเลยนะครับรื้อชุดความร้อนออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ มันมีกระดาษมาพันอยู่ลูกยางความร้อนนะครับ ก็ให้เราถอดชุดความร้อนออกมาเลยนะครับ ก็จะมีน็อตหนึ่งตัว สองตัวนะครับ ถอดชุดนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะมีน็อตข้างในอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ให้ถอดฝาข้างฝั่งนี้ด้วยนะครับ มีน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลดสายจุดนี้นะครับ แล้วก็สายสองเส้นนี้นะครับ ก็จะสามารถถอดชุดความร้อนออกมาได้นะครับ นี่นะครับ กระดาษมันพันอยู่ลูกยางความร้อนเรานะครับเนี่ย เดี๋ยวผม ขออนุญาตถอดกระดาษออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดออกแล้วนะครับ กระดาษเป็นกระบอกเลยนะครับ เป็นรูเลย เป็นกระบอกเลยครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับ ก็ใช้ แอลกอฮอล์ทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทำความสะอาดแล้วก็ประกอบใส่นะครับ เดี๋ยวผม เอ่อรอขอดูก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวขอเสนอลูกค้าก่อนนะครับ เผื่อลูกค้างบน้อยนะครับ เราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ลูกค้าเขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบแล้วก็มาเทสดูกันนะครับ ว่าการกระดาษติดแล้วมาพันอยู่แกนลูกยางเรามันจะหายไหมนะครับ โอเคครับทำการประกอบแล้วก็มาเทสกันเลยครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูกันเลยนะครับ ดูว่ามันจะกระดาษมันจะติดข้างในเครื่องอีกไหมนะครับ โอเคครับผมก็ เทสออกมาได้ปกตินะครับ งานปริ้นก็สวยปกติครับผม โอเคครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ก็ลองไป ทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ